ปลอดภัยเมื่อใช้ทาง การขับรถในช่วงอากาศร้อนจัดอาจทำให้เกิดภาพลวงตาหรือมิราจซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ โดยภาพลวงตาเกิดจากอากาศที่ร้อนจัดจนพื้นผิวถนนมีไอร้อน เมื่อปะทะกับชั้นอากาศเย็นที่อยู่ด้านบน จึงแบ่งตัวกันอย่างชัดเจน เมื่อแสงตกกระทบจึงเกิดการหักเห และสะท้อนภาพซ้ำ มองเห็นคล้ายบ่อน้ำ หากขับขี่นานๆทำให้มีอาการตาพร่าหรืออ่อนเพลีย เพราะต้องใช้สมาธิมากขึ้น วิธีป้องกันได้แก่ การสวมแว่นกันแดด ควรปรับเปลี่ยนโฟกัสในการมองเส้นทางบ่อยๆ และใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดเพื่อป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังได้ติดตั้งป้ายแจ้งเตือนความเร็วบนเส้นทางพิเศษ เพื่อสร้างความตระหนักลดเร็วลดเสี่ยง เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ ร่วมสนับสนุนขับขี่ปลอดภัย โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย